การแจ้งเตือนของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป Samsung กำลังเตรียมเปลี่ยนแปลงวิธีที่เราใช้โทรศัพท์ของเราด้วยฟีเจอร์ AI Notification Summaries ใหม่ล่าสุดบน One UI 8.5 ซึ่งจะช่วยสรุปการแจ้งเตือนที่ยาวลงให้เข้าใจง่ายขึ้นฟีเจอร์นี้ถูกค้นพบในเฟิร์มแวร์ของ Galaxy S25 Ultra และเป็นสัญญาณชัดเจนว่า Samsung กำลังพัฒนา AI ของพวกเขาอย่างจริงจังแต่ที่น่าสนใจคือ ฟีเจอร์นี้จะทำงานอย่างไรกับการแจ้งเตือนที่ซับซ้อน เฟิร์มแวร์ทดสอบ One UI 8.5 ล่าสุดเปิดเผยว่าผู้ใช้สามารถจัดการแอปที่จะถูกสรุปข้อความแจ้งเตือนได้ แม้ว่าในเวอร์ชันทดสอบจะยังไม่สามารถแก้ไขรายชื่อแอปได้ แต่คาดว่าเวอร์ชันสมบูรณ์จะอนุญาตให้เลือกได้ตามต้องการฟีเจอร์นี้จะใช้ Google Cloud AI เพื่อให้การสรุปมีความแม่นยำและเสถียรมากขึ้น AI Notification Summaries คืออะไร ฟีเจอร์นี้ใช้ปัญญาประดิษฐ์ในการย่อข้อความแจ้งเตือนที่ยาวหรือซับซ้อน ให้อยู่ในรูปแบบสั้นๆ เข้าใจง่าย เช่นอีเมลที่มีหลายย่อหน้าการแจ้งเตือนจากโซเชียลมีเดียที่มีข้อความยาวหรือแอปแชทที่มีข้อความต่อเนื่องหลายบรรทัดระบบจะสรุปใจความสำคัญมาให้ผู้ใช้เห็นทันทีที่ดึงแถบแจ้งเตือนลงมา ประโยชน์ของฟีเจอร์นี้คือช่วยลดภาระในการอ่านแจ้งเตือนจำนวนมาก ผู้ใช้สามารถเข้าใจสาระสำคัญได้อย่างรวดเร็ว ไม่ต้องเสียเวลาเปิดอ่านทั้งหมด เหมาะสำหรับผู้ที่ได้รับการแจ้งเตือนจำนวนมากตลอดทั้งวันเช่นนักธุรกิจ พนักงานออฟฟิศ หรือผู้ใช้โซเชียลมีเดียที่ต้องการติดตามข้อมูลอย่างรวดเร็ว แต่คุณคิดว่า AI สามารถสรุปข้อความแจ้งเตือนได้อย่างแม่นยำทุกครั้งหรือไม่ คาดว่าฟีเจอร์นี้จะถูกปล่อยใช้งานจริง พร้อมกับการอัปเดต One UI 8.5 ในอนาคต และอาจกลายเป็นอีกหนึ่งจุดขายของ Galaxy AI ที่ Samsung พยายามขยายการใช้งานในหลายมิติ ดังนั้นคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับฟีเจอร์ AI Notification Summaries นี้ คุณคิดว่ามันจะเปลี่ยนแปลงวิธีที่เราใช้โทรศัพท์ของเราหรือไม่ อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้